ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me How to วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ พิธีกรคนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนพิธีกรหรือยังไง แค่ไปตัดผมมา หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ วันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ สูตรน้ำจิ้มแจ่ว ไม่น่าเชื่อเลยครับ เพื่อนๆก็คงรู้แล้วล่ะ อ่านจากปกหรือว่าอ่านจากชื่อคลิปก็รู้แล้ว มันเป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วครับ เอ๊ะทำไมสูตรน้ำจิ้มแจ่วจะต้องเอามาทำ how to ด้วยเหรอ มันไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วเจ็ดสูตรด้วยกันครับ มันมีอะไรกันบ้างก็ไม่ต้องรอช้าไปชมกันเลยครับ สูตรที่หนึ่งน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกส่วนผสมเป็นดังนี้ แน่นอนที่สุดก็ต้องมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาว พริกป่น ข้าวคั่ว ตะไคร้ซอย ผักชีฝรั่งซอย วิธีทำน้ำจิ้มแจ่วหนึ่งใส่น้ำมะขามเปียกลงหม้อนำขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวลงไปเคี่ยวให้เดือดชิมรสชาติตามชอบยกลงออกจากเตาปิดไฟรอจนส่วนผสมเย็น สอง เติมพริกป่นข้าวคั่วตะไคร้ซอย และผักชีฝรั่งซอยลงไปพร้อมเสิร์ฟ โอ้ วิธีทำไม่ยากเลยครับเพื่อนๆดูรูปสิ โอ้โหโคตรน่ากินอ่ะ เห็นแล้วก็น้ำลายสอเลย สูตรที่สองน้ำจิ้มแจ่วหมูปิ้ง โอ้โห ทำขายได้เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมก็คือน้ำจิ้มแจ่วหมูปิ้ง น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย วิธีทำผสมน้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาให้เข้ากันชิมตามชอบ สอง ใส่ข้าวคั่วพริกป่นต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอยลงไป พร้อมเสิร์ฟเลย โอ้โห อะไรจะง่ายได้ขนาดนั้น ท่าทางน่ากินมากเลย สูตรที่สาม น้ำจิ้มแจ่วซอสแม็กกี้ ส่วนผสมสูตรน้ำจิ้มแจ่วซอสแม็กกี้นะครับ มีดังต่อไปนี้ ซอสแม็กกี้สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา พริกป่นสองช้อนชา ปริมาณเพิ่มเติมลดได้ตามชอบ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ ผักชีฝรั่งซอย ผักชี ผักชีฝรั่งซอยละเอียดเลยนะหนึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำ หนึ่ง ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปในถ้วย ตามด้วยน้ำตาลทราย ผสมกับน้ำตาลทรายให้ละลาย เข้ากัน จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไป แล้วคนให้เข้ากัน สอง ใส่น้ำมะนาวลงไป คนผสมให้เข้ากัน ชิมรส ชิมรสชาติตามชอบ ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะๆหน่อย สุดท้ายก็ผักชีฝรั่งซอย แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน อืม น่าจะหอมอันเนี้ยน่าจะหอม ดูหน้าตา โอ้โห โคตรน่ากินอยากกินเลยอะหิวเลยอะ ใครมาดูตอนดึกก็ขออภัยด้วยนะ สูตรที่สี่น้ำจิ้มแจ่วคอหมูย่าง มีอะไรกันบ้างส่วนผสม หนึ่ง น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชา พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว ป่นละเอียดหนึ่งช้อนชา หอมแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำ ผสมน้ำปลากับน้ำมะขามเปียก และน้ำตาลปี๊บเข้าด้วยกัน คนจนน้ำตาลปี๊บละลายหมด สอง ใส่พริกป่นข้าวคั่ว และหอมแดงคนให้เข้ากัน โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย พร้อมเสิร์ฟเลย อ้อ นี่เป็นเมนูอีกเมนูที่น่าสนใจนะ ต่อไปน้ำจิ้มแจ่วง่ายๆ สูตร original ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างครับ พริกป่น น้ำตาลทราย น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา งาขาว งาขาวคั่วทุบให้แตกละเอียดเล็กน้อย เพื่อความหอมยิ่งขึ้นอ้อ ข้าวคั่ว ผักชีฝรั่งซอย วิธีทำ หนึ่ง ผสมพริกป่น น้ำตาลทราย น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติให้ได้ตามต้องการ ชิมรสชาติตามชอบนั่นแหละ สอง ใส่ข้าวคั่ว ผักชีฝรั่ง และงาขาวคั่วลงไป พร้อมเสิร์ฟ โอ้ สุดยอด ต่อไปสูตรน้ำจิ้มแจ่วที่กินกับสเต็ก โอ้โห อันนี้ก็เหมาะกับสายไฮโซนะ สุดยอดไปเลย ดูดูภาพดิ ดูแบบเหมือนฝรั่งเลยครับ แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วอะแต่สามารถขึ้นโต๊ะเสิร์ฟแบบว่า อินเตอร์เลยอะแบบเป็นเมนูที่ดูอินเตอร์มาก ส่วนผสมมีอะไรบ้าง น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ เพิ่มรสได้ตามชอบ ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย วิธีทำ ผสมน้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ข้าวคั่วพริกป่น ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย คนและให้มันละลายเข้ากัน ชิมรสแล้วปรุงรสตามชอบ อ่า เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย ดูรูปอีกทีนึง โอ้โห การตกแต่งแล้วดูใส่ถ้วยแค่นี้ก็ดูไฮโซแล้วอะ โอ้ มีเครื่องเคียงเป็นผักด้วย มีขนมปังด้วย ต่อไปสูตรสุดท้าย สูตรสุดท้ายนี่เหมาะกับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากเลย เพราะว่า วัตถุดิบหาไม่ยาก หาไม่ยากอันนี้บอกเลย ดูรูปนะครับ มีอะไรครับ ไข่เจียว โอ้โห ดูดูเป็นเมนูที่แบบว่าทุกคนสามารถทำตามได้เลย ส่วนผสมมีอะไรบ้าง พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว หอมแดง ต้นหอมซอย ผักชี วิธีทำ ใส่พริกป่นลงไปในถ้วย ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะพร้าว เอ้ย น้ำตาลทราย น้ำมะนาว ผสมให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมแดงซอย ต้นหอมซอย ผักชี ลงไปพร้อมเสิร์ฟ อ๋อ แค่นี้ครับ จบ พูดไปก็น้ำลายสอไป โอ้อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจริงๆ โอ้โหดูครับ ไข่เจียวไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวแบบไหนผสมอะไร จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนี่มันก็โอ้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับ ข้าวสวยร้อนๆโอ้ชีวิตเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับสูตรเด็ดน้ำจิ้มแจ่วเจ็ดสูตรขนาดผมเองนี่ยังน้ำลายสอเลย อือหืออยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆอยากจะไปลองทำสักสูตรหนึ่งแล้วก็มีเนื้อย่างนะเกรียมๆหน่อยนะขนาดไข่เจียวอ่ะขนาดไข่เจียวยังเอามาจิ้มได้เลยอ่ะมันไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วธรรมดาเลยแต่ละสูตรถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปคราวหน้า Come with me how to จะมีอะไรดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ Come with me how to ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ